ครับผมสวัสดีครับชาวบ้านเมืองออนไลน์และตอนนี้นะก็พาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ในบูธของ Benz เองและข้างๆนั้นเนี่ยก็เป็นหนุ่มหล่อ
ยังเรียกหนุ่มอีกเหรอครับ <laughs> รุ่นนี้อีกไม่กี่วันจะเกษียณแล้วนะครับผม
จริงๆแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพมากนะครับเพราะว่าท่านบอกกันนะว่าวันนี้ท่านจะออกรถให้นั้นหนึ่งคันถูกไหมฮะ
ครับ อย่า ตกลงเราจะทำให้คนเขาเข้าใจผิดว่าเราผมจะมาเลี้ยงผู้ชายซะอย่างนั้นนะครับเฉียบครับ
เฉียบนะ
ว่าครับมายังไงกัน
อ่ะ โอเคทีนี้ <laughs> อยากจะถามพี่ดอมนิดหนึ่งว่าในงานนี้พี่ดอมมีรถคันไหนที่พี่ดอมคิดว่าเป็น signature ที่อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมหรือสาวก Benz ที่กำลังติดตามรายการนี้อยู่ทางบ้านบ้างไหมครับ
จริงๆผมเชื่อว่าคนจะติดตามข่าวสารของ Mercedes-Benz อยู่เป็นหลักๆอยู่แล้วเพราะนั้นก็จะรู้ว่าเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรามีการเปิดตัว E-Class ด้านหลังเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
เป็น E-Class Saloon ถูกไหมครับเป็น 4 ประตูเป็นซีดานมาในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเราก็เลือกที่จะเปิดตัว E-Class ที่เป็น E-Class เปิดประทุนคือ Cabriolet กับ E-Class ที่เป็น E-Class Coupe นะครับทีนี้ถามบอกว่า ไฮไลท์ของ Mercedes-Benz อยู่ที่ไหนก็คือณวันนี้เวลาเรามองธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้มองเอา Product เราเป็นที่ตั้ง
ครับ
ว่าเฮ้ยผมมี Product อย่างเงี้ยคุณมาซื้อกันสิเรามองที่ลูกค้าเป็นที่ตั้งคำว่ามองลูกค้าเป็นที่ตั้งหมายความว่าไงหมายความว่าเรามองความต้องการของลูกค้าแล้วตอบโจทย์ลูกค้าให้รอบด้านที่สุดนั่นหมายความว่า ลูกค้าอยากได้ E-Class ที่เป็น4ประตูเรามี อยากได้ที่เปิดประทุนเรามีอ่ะเมืองไทยเมืองร้อนไม่อยากเปิดประทุนคูเป้เรามีนะครับเอ๊ะแล้วถ้าอยากเป็น SUV ล่ะเราก็มีเพราะในรหัส E เนี่ยเรามี GLE ซึ่งเป็นไซส์ full size SUV เนี่ยนะครับคือไซส์แบบ E-Class เนี่ย
ครับ
เป็นแบบ SUV มีให้เลือกด้วยกันถึง2เครื่อง
ครับผม
เครื่องแรกก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะครับเป็น GLE 300D
ครับ
ในขณะที่เรามีอีก เครื่องหนึ่งก็คือเป็น GLE 350 DE พอบอกว่า DE หลายคนก็จะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตกลงมันจะดีเซลหรือมันจะ plug in
ครับผม
มันคือครั้งแรกในประเทศไทยที่ได้พบกับเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล plug-in hybrid
จับมาผสมผสานกัน
จับมารวมกันซึ่งเอาเรียกว่าเอา2ประหยัดมาผสมกันโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันประหยัดอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
แต่ด้วย generation ของแบตเตอรี่รุ่นใหม่เนี่ย พลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถเดินทางหรือว่าขับเคลื่อนไปได้ถึง106กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็น range ซึ่งพอเพียงต่อการที่เราจะเดินทางไปทำงานไปกลับ
ครับ
ในกรุงเทพอยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น choice ที่หลายๆคนอยากมาดูอยากจะมาทราบสเปคอยากจะมาทราบรายละเอียดของรถกันที่งานมอเตอร์โชว์ครับ
เรียกได้ว่าจัดทุกแบบที่
ครับ
คาดการณ์ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากชอบแบบไหนเรียกได้ว่าทางบูธมีให้หมด
มีให้หมด ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นล่ะครับ
โปรโมชั่นนี่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับว่าเราจะไม่ปลอมกันเพราะว่า
ครับผม
เราทราบแล้วล่ะว่า C-Class เนี่ยมี มีรุ่นใหม่แล้วทางเมืองนอกมีรุ่นใหม่แล้วนะครับนั่นหมายความว่า C Class เราเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเพราะรุ่นสุดท้ายเนี่ยข้อเสนอมาเต็มนะครับดอกเบี้ย 0% จะฟรี maintenance หรือทั้งหลายแหละมาติดต่อกับน้องๆผู้จำหน่ายได้เลยนะครับทั้ง C Class และ S Class มีข้อเสนอที่เรียกว่าปฏิเสธกันไม่ลงเลยทีเดียว
เรียกได้ว่า ใช้ความจริงใจ บอกกันไปตรงๆปกติคนอื่นอาจจะแบบ
ครับ ครับ จริงๆจริงๆเราไม่ได้ถึงขนาดว่าบอกไปตรงๆแต่ว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นดิจิตอลหมดแล้วเนี่ย
ครับผม
เราพูดง่ายๆว่าเราหลอกกันไม่ได้แล้วล่ะเพราะทุกคนก็เห็นหมดว่าเอ้ยณวันนี้มันมีเปิด S ใหม่แล้วนะมันมีเปิด C Class ใหม่แล้วนะแต่มันเป็นเรื่องของห้วงเวลาในการทำตลาดเพราะว่ารถของบ้านเราเนี่ยดันเป็นพวงมาลัยขวานั่นหมายความว่าพวงมาลัยขวาเนี่ยมันจะถูกผลิต6เดือนหลังจากที่พวงมาลัยซ้ายออกถูกไหมครับแล้วทั้ง
อืมครับ
C Class แล้วก็ S Class เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ประกอบในประเทศนั่นหมายความว่ามันก็จะต้องกินระยะเวลาอยู่รถที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น best buy เป็น best choice แล้วเพราะว่าหนึ่งคือเทคโนโลยีก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับรุ่นใหม่ที่จะออกนะครับแล้วก็มี
ครับผม
financial offer มีทุกอย่างเยอะแยะ เพราะฉะนั้นลองมาศึกษาดูครับแต่ถ้าอยากได้รุ่นใหม่เลยก็ E-Class
ครับผม
ครับผม
ก็เลยเรียกได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมที่ได้รับฟังหรือรับชมทางออนไลน์เนี่ยอาจจะเห็นความอลังการของโชว์รูมของบูธของ
ครับ ครับ
Benz และแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องมาด้วยตัวเองถูกไหมฮะพี่ดอม
ใช่ครับต้องแวะมาด้วยตัวเองนะครับ
ต้องแวะมาด้วยตัวเองจริงๆ
ครับ
ครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งนึงนะครับในงาน Bangkok International Motor Show 2021 นะฮะ ครั้งที่ 42 ละปีนี้เป็นครั้งที่
ครับ
42 แล้วห้ามพลาดจริงๆนะฮะวันที่ 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนะฮะ มาเลยครับสักวันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แวะมาทางบูธของ Mercedes
ครับผม
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังครับ
ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวน่าอาจจะขอรบกวนพี่ดอมรบกวนพาชม
ได้เลยครับ
เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมเก็บตกหน่อยเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะ
ได้เลยครับ
บางคนอาจจะลังเลอยู่ว่าเอ๊ะควรจะมาดีไหมหรือทาง บูธ Benz เนี่ยมีรถกี่คัน
โอ้เยอะแยะเลยครับบูธของเรามีรถโชว์ทั้งหมดอยู่22คันเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ครับผม
ไฮไลท์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เจ้าไฮไลท์ตัวนี้ก็คือนี่คือ E-Class Cabriolet ก็คือ E-Class เปิดประทุนนะครับ
ก็คือตัวซ้ายมือนี้เลย
ก็จะเห็นตัวนี้ สวยงามนะครับในขณะที่ตัวนี้ก็จะได้รับความนิยมมากก็คือตัว C220D นะครับ
ครับผม
เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ที่บอกว่ามี offer ไม่ว่าจะเป็น Financial Campaign ในเรื่องของ 0% 48 เดือนหรือ offer ต่างๆนี่ก็มีเยอะแยะให้มาลองจับจองกันดู
ครับผม
นะครับถัดไปจะมี CLS แล้วก็ทางด้านหลังของเรานี่ก็จะมี Compact Car ที่เป็น A-Class GLA GLB หรือแม้แต่รถแวนอย่าง V-Class เนี่ยเราก็นำมาจัดแสดงครบถ้วนหมดนะครับ
ก็คือมีครบจริงๆ
ครบ ทุกความต้องการนะครับลองดูครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและ นายก็ต้องขอขอบคุณพี่ดอมมากนะครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลและก็
ครับขอบคุณครับครับผม ครับ
พาทัวร์
ได้ครับ
เล็กๆน้อยๆยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับส่วนบูธถัดไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่ดอมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ